เฮทั้งประเทศแจก 3,000 ให้ไปเที่ยวฟื้นเศรษฐกิจ ก็กราบสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารสาระมาแชร์บอกต่อพ่อแม่พี่น้องอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังเนื้อหาข่าวสารสาระนะครับ ก็รบกวนพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เฮทั้งประเทศเสนอแจก 3,000 ให้ไปเที่ยวฟื้นเศรษฐกิจ จากกรณีนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาขอให้พิจารณาปลดล็อกเที่ยวในประเทศดีเดย์ 1 มิถุนายนนี้เริ่มจากเดินทางข้ามจังหวัดก่อนในระยะแรกจากนั้นจึงจะเปิดให้เที่ยวในประเทศได้เต็มรูปแบบในวันศุกร์ที่ 29 พฤษภาคม 63 ล่าสุดนะครับนายชัยรัตน์ ไตรรัตนจรัสพรประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสทท.กล่าวว่าขณะนี้ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเตรียมพร้อมรับมือมาตรการผ่อนปรนระยะ 3 โควิด -19 จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2563 แต่ยังต้องดูว่าการผ่อนปรนดังกล่าวจะดำเนินการในลักษณะใดเนื่องจากขณะนี้ยังมีเรื่องพรก.ฉุกเฉินกำหนดถึงสิ้นเดือนมิถุนายนและต้องดูว่าผ่อนปรนให้เดินทางข้ามจังหวัดอย่างไรเพราะใน2เรื่องนี้เป็นอุปสรรคสำหรับในการท่องเที่ยว นายชัยรัตน์กล่าวต่อว่าทั้งนี้รูปแบบนำมาทดแทนและทำได้ทันทีคือแจกคูปองท่องเที่ยวคนละ 2-3,000 บาทให้กับคนไทย 10 ล้านคนคิดเป็นเงินประมาณ 2-3 หมื่นล้านบาทตรงนี้สามารถขอใช้เงินจากงบฟื้นฟู 4 แสนล้านบาทในพรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาทได้เบื้องต้นสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสสช.สนับสนุนแนวคิดแจกคูปองแล้วเพียงพอให้กระทรวงท่องเที่ยวทำข้อเสนอเข้าไปเท่านั้นคาดว่าไม่เกินกลางเดือนมิถุนายนนี้รูปแบบต่างๆจะชัดเจนและนำเสนอไปยังครม.หลังจากนั้นนำเข้าคณะกรรมการกลั่นกรองสสช.เพื่อขอใช้เงินจากพรก. 1 ล้านล้านบาทในส่วนของการฟื้นฟู 4 แสนล้านบาทเบื้องต้นกระทรวงการท่องเที่ยวหารือสสช.กันวงเงิน 20,000 ล้านบาทมาช่วยท่องเที่ยวแต่ถ้าไม่เพียงพออาจจะขอเพิ่มเติมได้สุดท้ายนี้ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวเด่นนะครับและนี่ก็คือข้อมูลข่าวสารที่ผมได้นำมาแชร์บอกต่อพ่อแม่พี่น้องในคลิปนี้นะครับหากพ่อแม่พี่น้องท่านไหนเข้ามารับชมรับฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์กับตัวท่านไม่มากก็น้อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ